สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบกับนกอีกแล้วเด้อจ้า ในช่องกินแซ่บโชว์บายนก เห็นหน้านกก็ต้องนึกถึงความแซ่บความนัวเนาะค่ะ มื้อนี้นกสิพามากินตำหลวงพระบาง เส้นก็สิประมาณนี้แหละจ้า คล้ายๆ กับตำมะละกอทั่วไปอะจ้ะ แต่สิมีใส่กะปิเข้าไปนำจ้ะ ผักเครื่องเคียงก็บ่มีหยังหลายจ้ะ มีแตงกวาญี่ปุ่น หน่อไม้ แล้วก็ชะอมจ้ะ ชะอม แล้วก็มีปลาหมึกไข่จ้ะ แล้วก็สิมีเส้นขนมจีน พอดีมันล้น <laughs> ล้นจอ ก็เลยบ่ได้นี่ ก่อนสิไปกินกันเนาะค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้นกด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆ ไปเด้อจ้าเด้อ มาพี่น้องจ๋า บ่เว้าหยังหลาย มาจัดกันเลยจ้า รสชาติกะคือเก่าจ้า แซ่บๆ นัวๆ คือเก่า นี่จ้ะ เส้นก็สิประมาณนี้แหละจ้ะ กรอบ แตงกวาญี่ปุ่น มันก็สิมีใส่อันนี้เนาะ เขือเปราะ หอมแบบ หอมกะปิไหมจ้ะ เส้นนี่นกสิเฮ็ดแบบฝานๆ แล้วก็ไปแช่แข็งไหมจ้ะ มันก็สิกรอบ หอมแดง ขนมจีนเหนียวนุ่มดีค่ะพี่น้อง แซ่บๆ น้ำมัน หอมกะปิพี่น้อง หมึกไข่จ้ะ ไข่แน่นๆ เลยจ้ะ บ่คนมือเก่าล่ะพี่น้อง ใส่มือแซ่บกว่า เฉือนแล้วก็เอาไปน็อกน้ำเย็นจ้ะ กรอบ ไข่แน่นๆ ดีพี่น้อง โอ้ย สุดยอด ซุบขี้มูกกืดๆ แล้วพี่น้องเอ้ย ซดน้ำไปก่อน เป็นมะละกอกรอบเลย เผ็ด เผ็ดปะทะเผ็ด หน่อไม้นี่ก็เผ็ด <laughs> นัวแฮง ไปแล้วค่ะ สำหรับนี้นกก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วค่ะ ฝากเป็นกำลังใจนกโดยการกดไลค์กดแชร์กด สวัสดีจ้า